เมื่อหมอปลายช่วยหญิงสาวที่เกือบเสียลูกเพราะศาลเจ้าที่
คือเจ้าที่เป็นคนมาบอกให้ตั้งศาลตรงนั้น ทีนี้พอไปตั้งปุ๊บเนี่ยเขาไม่ได้เอาทุกอย่างเนี่ยฝังลงดิน แล้วก็ไม่ได้ตั้งหันทิศที่ถูกต้อง การบวงสรวงก็ไม่ได้เอาเจ้าที่เข้าไปอยู่ในตุ๊กตา ก็เลยกลายเป็นเหตุที่ว่าทำไมทำให้ฉันน่ะถึงไม่ทำดีๆ
แล้วหมอปลายก็บอกว่าเดี๋ยวต้องต้องเจอหมอผู้ชายนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีปัญหาเกี่ยวกับเด็กในท้องนะ แต่หนูก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พี่เปรี้ยวเตรียมตัวไว้นะ แล้วหนูก็เฮ้ยหรือว่าเราจะคลอดก่อนกำหนด เพราะเจ็ดเดือนเด็กมันสามารถคลอดได้ก็ไม่ไม่ได้เครียดอะไร พอครบเจ็ดเดือนก็ไปอัลตราซาวด์สี่มิติ สี่ดี พออัลตราซาวด์ปุ๊บก็เห็นหน้าเด็ก แต่หมอก็นิ่งไป แล้วก็ไปเรียกหมอผู้ชายเข้ามา หนูก็เฮ้ยทำไมเกิดอะไรขึ้น เขาก็บอกว่าคุณแม่คะใจเย็นๆนะ ปกติคนเราจะมีถุงน้ำอะค่ะซ้ายขวา แล้วก็ของเด็กวัยเนี้ยมันจะต้องประมาณหนึ่งเซนกว่าๆ แต่ของน้องโตขึ้นมา สองจุดห้า เซน หมอก็เลยตกใจว่ามันไม่ปกติและอาการแบบเนี้ย เออเด็กผิดปกติแน่นอนอะไรเงี้ยให้เราเตรียมใจ
ตีสิบเดย์เสาร์นี้ห้ามพลาด ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกดสาม plus